ห้า แนวคิดกับการเลี้ยงลูกแบบญี่ปุ่นที่เปรียบเทียบกับการปลูกต้นไม้มาฟังกันครับ หนึ่ง เมล็ดต้องมีฐานดินที่มั่นคง การมีลูกของคนญี่ปุ่นนั้นมักจะต้องปูพื้นฐานให้แน่นเสมอเหมือนการเตรียมดินหรือกระถาง สอง ดูแลเมล็ดน้อยอย่างใจเย็น เป็นปกติของการรอคอยอะไรสักอย่าง ที่มักต้องการพบเห็นผลที่เติบโตทันใจ แต่กับการปลูกต้นไม้นั้นต้องใช้เวลาในการปล่อยให้เขาเติบโต ช่วงเติบโตของต้นอ่อนนั้นค่อนข้างเปราะบาง และเป็นไปได้ที่จะล้มหรือเน่าเสียไปก่อนได้ ดังนั้นในช่วงที่ต้นอ่อนอยู่ จึงต้องมักได้รับการเอาใจใส่ที่สม่ำเสมอและให้ความสำคัญกับทุกความเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งนั้นต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม สี่ ยอดใบชูขึ้นฟ้าต้องไม่ควบคุมจนเกินไป ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิต ไม่สามารถตีกรอบให้เขา การค้ำจุนจึงทำได้เพียงสร้างไม้ค้ำไว้ ไม่ให้ต้นล้มหรือเอียงไปเกินกว่าที่ควร เมื่อเปรียบเทียบแล้วจึงทำให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนกับการที่พ่อแม่เฝ้ามองลูกเติบโต เขาจะต้องไม่ถูกบังคับ หรือถูกบีบคั้นจนเกินไป คนเป็นพ่อแม่จะทำเพียงกรอบขนาดใหญ่ที่ล้อมไว้ เพื่อปกป้องลูกแทนที่จะสั่งให้หันซ้ายหันขวาอย่างทันทีโดยไม่ให้อิสระทางความคิดกับลูก เพราะแบบนี้จึงทำให้เราเด็กๆมีการเติบโตอย่างอิสระและคิดอ่านเองได้อย่างเต็มที่ ห้า เมื่อเติบใหญ่จนแผ่ร่มเงาไปไกล ต้นไม้ต้องยืนหยัดด้วยรากของตน